อยากทราบว่า ลุงโทนี่ออกมาแล้วลุงป้อมจะอยู่ในสถานะไหนจับมือจูบปากหรือต่อรองตามวาระครับ ที่เขย่าเขย่านี่เขาเขย่าพรรคนี้ป่ะเขาไม่ได้เอ่ยชื่อพรรคอะแต่หมายถึงพรรคนี้ป่ะ
เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ เป็นไปได้ทั้งนั้นแหละ
เพราะมีคนรอเสียบ
วันนี้นะ สมการทางการเมืองเนี่ย อะไรก็เกิดขึ้นได้ทั้งนั้นแต่เอากันอย่างนี้ผมพูดกันหลายครั้งผมพูดหลายครั้งมากเวลาเราจะพูดถึงการเมืองเนี่ยการเมืองแบบไทยๆนะ มองกันที่ภาพใหญ่ เรามองกันที่ภาพใหญ่ก็แล้วกันเอาเป็นว่า คู่อำนาจเก่า กลุ่มอำนาจแฝง เขากลัวการเติบโตของเด็ก ผมขึ้นโครงการเมืองใหญ่อีกครั้งหนึ่งที่เหลือเป็นรายละเอียด รายละเอียดจะพลิกพลิ้วจะอะไรต่อมีอะไรโครงใหญ่มันเป็นอย่างนี้และมันก็ยังไม่เปลี่ยน คู่อำนาจเก่าผู้ถืออำนาจแฝงเขากลัวการเติบโตของเด็ก และ ยิ่งกลัวเป็นพิเศษในจังหวะที่มีการเลือกตั้งพฤษภา 2566 ซึ่งผลปรากฏว่ากลุ่มเด็กๆมาที่หนึ่ง เก่าๆกระแสดีๆอย่างพรรคเพื่อไทยยังแพ้พรรคเด็ก
โหหลายพื้นที่หลายจังหวัดยกจังหวัดด้วย
ยังแพ้พรรคเด็กและไอ้พื้นที่ที่เด็กแพ้เนี่ยไปดูให้ดีเถอะ แพ้เขตก็จริงแต่คะแนน ปาร์ตี้ลิสต์คะแนนบัตรใบที่สอง ชนะ
มาถล่มอ่ะ
ก็ถือว่าใช้ได้เป็นที่สองเป็นที่สามต้องคือ
ต้องวิเคราะห์อ่ะใช่ แต่คะแนนเอามาคิดอ่ะ
ระบบการเลือกตั้งเมื่อพฤษภา66นี่บัตรสองใบ
ใช่
บัตรพรรคกับบัตรคน
กระบัตรคน
บัตรคนแพ้
แต่เขาชนะบัตรพรรคไง
แต่เขาชนะบัตรพรรค
บัญชีรายชื่อ
โอ้โหในภาคอีสาน ในภาคอีสาน
เขตเขาสู้ไม่ได้ไง
ไอ้เรื่องเขตบางครั้งชาวบ้านเนี่ย
ในพื้นที่
แม้อยากจะเปลี่ยนอยากจะ change อยากจะเลือกพรรคของเด็ก แต่เอาหน้า
แต่เกรงใจ
ด้วยระบบอุปถัมภ์ด้วย กลไกทางวัฒนธรรมแบบไทยๆด้วยอะไรที่ผูกกันมาโอเคคะแนนคนก็เลือกคนไปก็เลือกคนภูมิใจไทยก็เลือกคนเพื่อไทยไปแต่พรรค
แต่คะแนนพรรคให้ก้าวไกลเต็มๆ
บัตรใบที่สองขอเลือก พรรคอย่างที่ใจคิด
ทุกพรรคเขาเป็นอย่างนี้หมดนะเลือกคนอาตามนี้แต่เลือกพรรคขอ
นี่ไง
มันก็เลยมาเยอะ
ตรงนี้คือสิ่งที่ขั้วอำนาจเก่าผู้ถืออำนาจแฝงเขากลัวกลัว ผลการเลือกตั้งพฤษภา66มันยิ่งตอกฝาโลง หยุดเด็กไม่ได้แล้วทำอย่างไร
เรื่องถอดรหัสกันไม่ได้เลย
ด้วยความเคารพนะด้วยความเคารพนะสุดท้ายนะ ใครบางคนเริ่ม ปรับยุทธศาสตร์ใหม่ จะหยุดเด็ก หยุดด้วยปากกระบอกปืนหรือเปล่า จะหยุดเด็กจะเอาทหารไปหยุดหรือเปล่า
อืมหรือยัดคดี
จะหยุดเด็ก จะหยุดด้วยความรุนแรงหรือเปล่า
อืม
ไอ้ยัดคดีน่ะมันแค่สกัดได้ชั่วครั้งชั่วคราวมันไม่ถาวร
ไม่กลัวเหรอ
เพราะมันผ่านกันมาแล้วมันเห็นกันไปแล้ว ไอ้เด็กพวกนี้มันเป็นกลุ่มความคิด
อืม
มันฆ่าไม่ตายถ้าเป็นกลุ่มความคิดมันฆ่าไม่ตาย
ฆ่าได้แต่กายแต่
ไม่มีธนาธร
อืม
ไอ้เด็กพวกนี้มันก็ยิ่งโต
มีพิธา ใช่ไม่ได้สนใจ
ไม่มีอนาคตใหม่ไอ้เด็กพวกนี้มันก็ยิ่งโต
มันก็โตได้คือยังโตได้อ่ะ
ไม่มีปิยบุตรพิสูจน์จากการเลือกตั้งพฤษภา66มันโตกว่าสมัยปิยบุตร เอากับมันดิ ในที่สุดเนี่ยมันเกิดการปรับในระดับยุทธศาสตร์ทางการเมืองใหม่เลยของขั้วอำนาจเก่าและผู้ถืออำนาจแฝง ถ้าจะหยุดการเติบโตของเด็กถ้าจะหยุดเด็กมันต้องเอาคนอย่างทักษิณไปหยุดเด็ก คนอื่นมีใครอนุทินเนี่ยเนวินเนี่ย
สู้ไม่ได้
วราวุธเหรอ
เอาอะไรไปสู้
ประชาธิปัตย์เหรอ
เอาตัวเองก่อนเอาตัวเองรอดก่อน
พรรคลุงเหรอ พรรคลุงเหรอ ไม่มีไม่ได้ คือบรรดาลุงทั้งหลาย ต้องถือว่าเป็นเครื่องมือที่ชำรุดแล้วทางประวัติศาสตร์
อืม
ถึงจุดหนึ่งมันต้องปรับยุทธศาสตร์และต้องเปลี่ยนเครื่องมือ ดังนั้นหันมาใช้บริการคุณทักษิณหันมาใช้บริการพรรคเพื่อไทยในการที่จะไปสู้กับเด็ก มีแต่คุณทักษิณเท่านั้นที่สู้กับเด็ก
อ้าว พี่นายถ้าอย่างเงี้ย
ที่สู้กับเด็กได้
ถ้ามองว่าคุณทักษิณสู้กับเด็กได้แปลว่าคุณทักษิณก็ต้องกลับเข้าสู่วงจรการเมืองเพื่อสู้กับก้าวไกลปะ
ไม่จำเป็น
อ๋อไม่จำเป็น
ไม่จำเป็น ตำแหน่งไม่มีความหมายการเมืองแบบไทยๆ เราพูดหลายครั้งใช่ไหมครับว่าการเมืองแบบไทยๆมันได้ผลิตมันได้สร้างนวัตกรรมใหม่ๆที่การเมืองประเทศไหน ก็เลียนแบบเราไม่ได้เรามีผู้มีบารมีนอกรัฐธรรมนูญเรามีผู้มีบารมีนอกสภาเรามีผู้มีบารมีนอกพรรคการเมือง
นอกพรรค
เรามีผู้มีบารมีนอกคณะรัฐมนตรี
ผู้มีบารมีที่ไม่มีตำแหน่งแต่มีบารมี
ผมถามอย่างภูมิใจไทย ใครอ่ะก็ครูใหญ่ ครูใหญ่มีตำแหน่งไหม
ครูใหญ่ตำแหน่งครูใหญ่
แล้วตำแหน่งครูใหญ่ แต่สั่งผอ.ได้อ่ะเป็นแค่ครูใหญ่แต่สั่งผอ.
สั่งได้ทุกคน
ได้ แต่สั่งผอ.ได้
สั่งทุกคน
ถูกป่ะ
สั่งหมด
ดังนั้น เวลาเรามองการเมืองแบบไทยๆต้องเข้าใจธรรมชาติมันสักนิดหนึ่งกลับมาที่โครงใหญ่ของการเมือง ดังนั้น จึงมีการปรับยุทธศาสตร์เปลี่ยนเครื่องมือ และหันมาใช้บริการ คุณทักษิณและเพื่อไทยในการที่จะไปสู้กับเด็กมีแต่คุณทักษิณกับเพื่อไทยเท่านั้นที่จะสู้กับพรรคของเด็กได้
แล้วเขาจะสู้ไงอ่ะ
ก็ว่ากันไป ก็ด้วยความเก่าของคุณทักษิณน่ะนึกออกไหมเนาะ
เขามีวิธีกลเม็ด
ขณะเดียวกันคุณทักษิณกับพรรคเพื่อไทยก็ยินดีให้ใช้ ฝ่ายหนึ่ง ประสงค์ที่จะใช้อีกฝ่ายหนึ่งประสงค์ที่จะให้ใช้
ยินดีให้ใช้
มั
ลงตัวที่สุด
นวินวินน่ะ
สุดสำเร็จ
นี่คือที่มาของการที่คุณทักษิณตัดสินใจกับประเทศไทย ไอ้คดี112วันเนี้ยไม่มีความหมายหรอกประเดี๋ยวก็จบ
ไม่มีอะไรหรอก
แต่จะจบมันต้องจบให้เนียน จบอย่างถูกต้องตามกฎหมาย
จังหวะจังหวะ ต้องค่ะถูกต้อง
มันต้องจบอย่างถูกต้องตามโอเคจะโลกะวัชชะ
ก็เรื่องของโลกะวัชชะเรื่องของโลก
สัง คมติเตียนสังคมมีคำถามแต่มันถูกต้องตามกฎหมายอ่ะ
จบนะ
จบ
เอาข้อนี้ดีกว่า
ไอ้คดี112ที่คาอยู่หนึ่งคดีไม่มีอะไรหรอกประเดี๋ยวก็จบ
พูดเยอะอย่างนี้ต้องเจอคำถามนี้
อืม
ถ้าให้คุณดนัยไปติดคุก
อืม
โดยคู่กรณียัดข้อหา
อืม
ไม่ทราบว่า ท่านดนัยจะยอมติดคุกไหมครับ เขาเปรียบเทียบดีนะก็เลยอยากถามเหมือนอยากฟังมุมวิเคราะห์อะ
ถ้าผมไม่หนี นี่มันไม่ใช่วิเคราะห์มันเป็นเรื่องอารมณ์
เหรอแหมเราก็สาอยาก
ไม่ต้องวิเคราะห์
ฟังพี่ดนัยตอบไงไม่ต้องถามตรงๆ
ไม่ต้องวิเคราะห์อันนี้มันเป็น feeling มันเป็นอารมณ์มันเป็น emotional คือเขาจะด่าผม
อยากฟังคำตอบไม่ใช่อยากฟังด่านะแต่อยากฟังคำตอบพี่ดนัย
นี่เขาจะด่าผม คือผมก็พูดแล้วไง ว่าถ้าจะเล่นตามระบบ ก็ต้องว่าตามระบบให้มันตลอดรอดฝั่งถ้าคุณคิดว่าคุณไม่ยอมรับระบบระบบไม่เป็นธรรมกับคุณคุณก็อย่า
ก็ไม่ต้องเข้าระบบแต่แรก
คุณก็ต้องไม่เข้าระบบเมื่อคุณจะเล่นตามระบบคุณก็ต้องเล่นให้มันตลอดก็เท่านั้นเอง
อืม อืม
ยกตัวอย่างเช่น ถ้าจะติดคุกต้องติดคุกจริงๆอย่าติดทิป ก็เข้าใจความรู้สึกของคนรักทักษิณผมเข้าใจ
แต่คนรักเขารักจริงนะ
เรื่องความรู้สึกเนี่ยมันอิกนอเรื่องความรู้สึกมันด้อยค่ากันไม่ได้มันต้องเคารพความรู้สึกกันผมเข้าใจความรู้สึกแล้วผมก็ไม่โกรธผมว่าไอ้ เขียนมาเมื่อสักครู่เนี่ยไอ้ที่โพสต์มาเมื่อสักครู่ส่งข้อความมาเมื่อสักครู่ เชิงด่าผมไกลๆอ่ะผมเข้าใจ
อืม
ผมไม่รู้สึกผมเข้าใจด้วยนะ
พี่ดนัยรับได้
รับได้ยิ่งกว่านี้
เข้าใจเพราะเราถูกเราวิจารณ์คนอื่นเราก็ต้องพร้อมรับคำวิจารณ์
แต่ผมจะอธิบายนะ
ต้องฟังด้วยนะ
คือถ้าจะเดินตามระบบคุณก็ต้องเล่นให้มันทะลุทะลวงต้องเล่นให้มันตลอดอย่าคึกๆกลางๆมันไม่ดี ถ้าคุณไม่ยอมรับระบบก็ไม่ต้องเข้าระบบมาตั้งแต่แรกมันก็จบกันไปก็เท่านั้นแหละ